สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่า
ซุ้มนี้เห็นยังครับเนี่ย
อันนี้ก็เป็นซุ้มของอ่ารพสตนะครับผมอ่าอนามัยส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านดงมันนะครับ
ครับ ครับผม
ได้มาจัดงานรวมงานซอยของอบตนะครับ
ครับ
อันนี้ทางอนามัยก็จัดมาเป็นพวก อ่า อาหาร พืชผักสมุนไพรตามธาตุเจ้าเรือน แต่ละแต่ละธาตุนะครับ
ครับผม
ก็จะมีธาตุดินธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำนะครับ
อ๋อธาตุเจ้าเรือนเข้ามาธาตุเจ้าเรือนมันคือมันเป็นยังไงครับพี่
ครับธาตุเจ้าเรือน ธาตุเจ้าเรือนกลายสิเป็นอ่า เป็นธาตุประจำเดือนเกิดของแต่ละแต่ละเดือนนะครับ
ครับผม
อ่าก็จะมีอยู่สี่ธาตุก็จะแบ่งออกเป็นเดือนละสาม
อืม สีธาตุเนาะ
อ่า ธาตุละสามเดือนนะครับผม
ครับผมอันนี้ธาตุดินใช่ไหมครับ
ก็จะเป็นสิบสองใช่ครับธาตุดินก็จะเป็นเดือนอ่าเดือนเกิดของเดือนตุลาพฤศจิกาถึงธันวาครับผม
ธาตุดิน ครับผม
จะเป็นธาตุดินเป็น พืชผักสมุนไพรก็จะเป็นรสฝาดหวานมันเค็มนะครับ
เช่นเนียงนะครับ
เช่นอ่ากล้วยหัวปี รสฝาด
ครับ
อ่า ก็จะมีพวกฟักทองพวกข้าวโพดนี่แหละครับผม
ครับผมอันนี้เขาจะไปซอยในเรื่องไหนครับ
แล้วก็มัน อันนี้ก็เป็นเป็นการปรับสมดุลของธาตุนะครับ
อ๋อ
แต่ คนเกิดธาตุนี้เอ่อคนเกิดเดือนตุลาพฤศจิกาถึงธันวาเนี่ยครับ
ครับ
อาหารอาหารประจำธาตุก็จะเป็นพวกรสฝาดหวานมันเค็มพวกนี้ครับผม
ครับผมซึ่งเส้นเส้นธาตุดินนี่ไปปรับปรับโครงสร้างในเรื่องของส่วนใดครับคุณหมอ
อ่า รสฝาดหวานมันเค็มก็จะเป็นพวกสมานเชื่อมหมายความว่าเขาเป็นเป็นบาดเป็นแผลหรือว่าเป็น
ครับ
บ่สำบายจังซี่นะครับ
ครับผม
นั่นก็หยิบไปซอย จังอ่าคน รสฝาดจังซี่มันสามารถสมานแผลได้ง่ายครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ครับผมอันนี้คือสามารถมีอยู่ในครัวเรือนเนาะ
ใช่ครับเป็นพืชผักสมุนไพรตาม
สามารถปลูกได้ครับ
บ้านตามท้องที่ของเราท้องถิ่นแต่ละที่ครับ
ครับผมธาตุดินก็คือรสฝาดรสหวานมันเค็ม
ใช่ครับ
ครับผมอันนี้คือธาตุดินสำหรับพี่น้องที่เกิดเดือน
ตุลา
ตุลาคมพฤศจิกาแล้วก็ธันวา
ธันวา
นะครับผมธาตุที่สองนี่ครับคุณหมอ
ธาตุที่สองเป็นธาตุไฟครับผม
ธาตุไฟนะครับ
ธาตุไฟนะครับก็จะเป็นอาหารรสจืดรสขมรสเย็นนะครับ
ครับผม
เพื่อจะช่วย ไป ปรับสมดุลธาตุไฟในร่างกายนะครับ
ครับผม
เวลาถ้าเอ่อถ้าธาตุไฟเขาแทรกอ่าคันมีอาการแบบว่าออกร้อนออกหยังเราก็กินรสอ่ารสจืดรสเย็นนะครับเพื่อจะ
ครับ
ซอยบำรุงของธาตุไฟบ่ให้กำเริบนะครับ
ครับถ้าร่างกายมี อาการดังต่อไปนี้ก็สามารถนำอาหารชนิดนี้มาบำรุงร่างกายหรือซอยปรับสมดุลได้
อ่า ใช่ครับผม ใช่ครับ
เช่นอาหารอย่างไรครับคุณหมอ
อ่าก็จะมีอ่าแตงกวา
แตงกวา
ฟักอ่า
ฟัก
มันมันแก้วนี่ครับรสจืดเย็นแล้วก็แตงโมนะครับ
ครับ ครับผม
อ่าแล้วก็พืชผักต่างๆเราก็สามารถปรับได้
โอ
ซอยได้ครับผม้
นี่พี่น้องสำหรับธาตุไฟนะครับก็มีผลไม้ที่สามารถหาปลูกได้ตามครัวเรือนตามฤดูกาลเนาะ
ครับ ใช่ครับ
นี่ครับโอ้ดีครับพี่น้อง ในเรื่องของร่างกายเราต้องควรซ่อมแล้วก็ส่งเสริมนะครับผมธาตุต่อมาเลยครับคุณหมอ
ครับผม ธาตุต่อมาก็เป็นธาตุลมครับผมธาตุลม
ธาตุลมนะครับ อ๋อธาตุลมนี่เป็นยังไงครับลักษณะ
อ่าธาตุลมกะ ส่วนมากคนธาตุลมก็สิเป็นแบบอารมณ์แปรปรวนง่ายๆนะครับผม
โอ้อารมณ์แปรปรวนดี
ใช่ครับคนที่อารมณ์แปรปรวนได้ง่ายอ่า
อ๋อ ครับ
อ่าอาการของคนที่ว่าเออสุขภาพร่างกายบ่บ่ค่อยดีวิงเวียนศีรษะบ่อยหรือว่าเจ็บป่วยบ่อยตามท้องอืดท้องเฟ้อบ่อยจั่งซี้ล่ะครับ
ครับ ครับผม
อ่าส่วนมากลม
แล้วสมุนไพรดีเขามาซอยเด้ครับที่นี่
ก็เรื่องที่เป็นสมุนไพรรสร้อนเผ็ดร้อนครับผม
รสร้อนเผ็ดร้อนโอ
ใช่ครับก็นี่เป็นอ่าช่วง
้
อ่าพริกมันก็ขับลมเห็นบ่ล่ะครับขับขิงข่าตะไคร้
ครับผม ขิงข่าตะไคร้
สมุนไพร อ่าสมุนไพรพื้นบ้านต่างๆอันนี้ก็เป็นใบใบกะเพราใบสะระแหน่นะครับ
ใบกะเพรา อ๋อ
ครับอันนี้เป็นพวกอาหารรสรสเผ็ดร้อนเพื่อจะช่วยขับลมในร่างกายของเรานะครับ
ครับผม ซอยขับลมในร่างกายไม่ว่าที่ออกทางผิวหนังกับแมนเราคุณหมออ๋อ
ใช่ครับ ผิวหนังแม่นครับผม เพราะว่าถ้าท้องอืดท้องเฟ้อเราก็กิน
ครับ
อ่า อ่าน้ำขิงน้ำตะไคร้พวกนี้แหละครับลงไปซอยให้มันนะครับ
ครับผม
เผาเผาผลาญให้ให้
ครับ
ให้มันแบบว่ารู้สึกดีขึ้นนะครับที่เราที่ มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะ
ครับผมนี่คือธาตุลมนะครับพี่น้องเป็นในเรื่องของเผ็ดร้อนเนาะรสรสจัดเผ็ดร้อนเนาะ
ครับผม ครับช่วยขับลม ครับช่วยขับลมในร่างกายนะครั้บ
โอ ครับผมอ่าต่อมานี่เด้ครับธาตุสุดท้ายบ่ครับ
ต่อมาต่อมาเป็นธาตุน้ำครับ
ธาตุน้ำนะครับนี่พี่น้องธาตุน้ำ ธาตุน้ำนี่เป็นลักษณะอาการยังไงครับคุณหมอ
ธาตุน้ำ อ่าธาตุน้ำเนี่ยก็ส่วนมาก คนคนที่เกิดอ่าเป็นคนที่มีธาตุน้ำเป็นธาตุเจ้าเรือนประจำตัวนะครับส่วนมาก
ครับ ครับ
ธาตุนี้สิเป็นแบบว่าบ่สำบายบ่สำบายดู
ครับผม
เป็นคนที่แบบว่าเออ เป็นอ่ามี น้ำมูกมีอ่าเป็นไอเป็นไอพวกนี้แหละครับ
อืม
เป็นพวกธาตุน้ำ
ไอมีเสมหะนี่หมอ
อาหาร ครับไอมีเสมหะพวกนี้แหละครับ
เอ้ยนี่พบบ่อยเลยเนาะคุณหมอเนาะ
ครับผม
นี่พบบ่อยครับพี่น้อง
ครับอาหารประจำธาตุก็จะเป็นรสเปรี้ยวรสขมนะครับ
รสเปรี้ยวขมนี่ครับพี่น้องนี่รสเปรี้ยวขม
ครับผม ช่วยปรับสมดุลธาตุในร่างกายธาตุน้ำนะครับ
ครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งว่ารสเปรี้ยวขมนี่มีอย่างแน่ครับเชิญครับ
ก็กสิมีอ่ะมะยม
มะยม
อ่ามะนาว
อืม
มะกรูดส้มแล้วก็สับปะรดพวกนี้ครับ
ครับ สับปะรดนี่เนาะ
ครับผมช่วยปรับสมดุลธาตุ
ช่วยปรับสมดุลธาตุ
ธาตุน้ำ ครับผม
ครับผม
ที่จริงพืชสมุนแบบสมุนไพรรสส้มทุกอย่างอ่ะสามารถซอยได้ครับผมแต่ว่าอันนี้เอามาเป็นตัวยกตัวยกตัวอย่างมาให้เบิ่งคร่าวๆเฉยๆครับ
ครับ ครับ อ๋อนี่
ครับผม
นี่คือทั้งเบิดซี่ธาตุ
ใช่ครับ
แล้วมีผักผลไม้ต่างๆที่สามารถปลูกได้ตามฤดูกาลนี่คือสิมาซอยปรับสมดุลร่างกายเฮา
ใช่ครับ ครับผม
อ๋อนี่พี่น้องพี่น้องก็สามารถที่จะ ปลูกได้
อ่ะแม่นครับ
ในครัวเรือนได้
ในครัวเรือนสามารถเป็นพืชผักสมุนไพรได้ทุกอย่างครับ
ครับ ครับผม
ครับผม
อ๋อหลังจากที่ทางไอ้รพสต ตำบล
ของตำบลหนองม่วงครับ
ตำบลหนองม่วงนำมาให้พี่น้องในเบิ้งแล้วยังมีอีกหนึ่งอย่างบ่ครับคุณหมอ
อ่าหนึ่งอย่างครับผมก็เป็นอ่า
ไปไปเบิ้งกันครับ
เป็นการนวดแพทย์แผนไทยนะครับ
นวดแพทย์แผนไทยโอ
ครับผม
้ เอาเอา
อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มหมอนวดแผนไทยประจำตำบลนะครับผม
ครับผม ครับ
ที่ที่ให้บริการในตำบลนะครับ
อ๋อในตำบลก็มีการให้บริการบ่ครับ
มีมีครับผม
อืม
สามารถติดต่อได้ครับ
ครับผม อ๋อนี่เพิ่นพากันมา มานวด คันพี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าปวดเมื่อยจังซี่ก็สามารถเข้าไปติดต่อทางรพสตได้
ปวดครับผม ครับ ปวดขาปวดแข้งปวดเอวใช่ไหมสามารถติดต่อได้ครับ มีมีหมอนวดให้บริการครับ
อ๋อ ครับคันหมอนวดเนี่ยเขาได้มีการฝึกอบรมถูกต้องตามทุกวิธีการ
มีมีครับผมมีผ่านการอบรมได้ใบรับใบใบประกาศมาครับ
ครับผม อันนี้เพิ่นสิอยู่ประจำตลอดเลยแม่นบ่ครับ
ครับผม
อ๋อไอ้อย่างเช่นในคุณหมอเพิ่นนวดอยู่นี่ในคุณหมออันนี้อธิบายในว่าเพิ่นซอยในเรื่องใดอ่าคนป่วยนี่เพิ่นเป็นเป็นอีหยังมา
อันนี้ อันนี้ อันนี้แม่แม่ปวดส่วนไหนครับนี่
ปวดปวดตรงเนี่ยแหละค่ะปวดเอวนะคะปวด
ปวดสะโพกบอก อ๋อปวดปวดหลังลงไปสะโพก
เอว จ้าจ้า
ปวดเอวที
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ปวดเอวร้าวลง
ครับ
ปวดเอว
ขา
ค่ะ
มีอาการปวดเอวร้าวลงขา
จะนวดแก้อาการ
จ้า
อ๋อแล้วทางคุณหมอนี่นะครับสามารถเฮานวดนี่เฮาซอยหยังเพิ่น
นวดผ่อนคลายจ้า
ผ่อน
นวดผ่อน
ยืด
คลายจุดใด
คลาย
เส้นเป็นนวด
ที่สำคัญของร่างกายครับ
ไอ้ทำ
สำคัญทุกจุดจ้า
ทุกจุดเลยที
จ้า มองได้ตึงมองได้นะเขาก็คลายเส้น
อ๋อ
จ้า เมื่อเส้นผ่อนคลายแล้วมันก็จะเบาสบาย
ครับผม ครับ
เคลื่อนไหวง่าย
อ๋อ คุณแม่เบายัง
เมื่อจะนวด
เริ่มแล้วค่ะ
เริ่มแล้วบ่
เริ่มเบาแล้วค่ะ
<laughs> เริ่มเบาแล้วนะ
จ้าเริ่มเบาแล้วค่ะ
อ๋อนี่ครับ
ติดใจหมอนวดเพิ่นขาประจำเพิ่นตัวค่ะ
อ๋อ
อืม
มาใส่บริการด้วยจ้าเด้อ
ใช้บริการ
ครับผม
ยวนสถานีอนามัยค่ะรพสตค่ะ
โอเคครับนี่
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับพี่น้องของรพสตหนองม่วงนะครับที่แม่
ครับ
เจ็บไม่แห้ง
อ่าออกบูธบ่
ครับผมออกมาบูธ
นำเสนอให้กับพี่น้องได้รับชมแล้วก็ได้รับฟังนะครับผมถ้าเทียบพี่น้องเพิ่น
ครับ
อยากถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับคุณหมอสามารถติดต่อหรือว่าปรึกษาทางไหนได้ครับ
กะ กะกะมาปรึกษาอยู่ที่รพสตเลยเลยครับผมรพสตบ้านดงมันนะครับ
รพสตได้เลยเนาะ ครับให้เทียบพี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่เนี่ยว่าเพิ่นมีอาการแบบนี้หรือว่าผักหลายๆชนิดเพิ่นอยากสอบถามในเบื้องต้นนี่สามารถโทรสอบถามได้บ่ครับ
ตำบลหนองม่วง สามารถโทรสอบถามได้ครับผม
อ๋อฝากเบอร์โทรนะครับคุณหมอ
เบอร์ส่วนตัวของผมเองนะครับเบอร์
มีมี
ครับ
ศูนย์เก้าห้าหนึ่งเก้าแปดสามสามสี่หกครับ
ครับผม
ครับผม
อันนี้คือรพสต
บ้านดงมันครับผมตำบลหนองม่วงครับ
บ้านดงมันตำบลหนองม่วงนะครับผมอันนี้ก็ฝากให้พี่น้องเด้อนะครับกับบ่ไก่บ่ไก่ครับพี่น้องแล้วก็อีกอย่างนะครับผักอาหารที่เฮาสามารถปลูกได้ตามครัวเรือนเฮาก็สามารถเป็นยา
ครับผม ครับ
เพื่อนเอิ้นว่า กินผักเป็นยาแม่นบ่
แม่ครับ
บ่แม่นว่าให้กินยาเป็น
<laughs>
บ่แม่นกินยาเป็นอาหาร
ครับผม <laughs> ให้กินผักกินสมุนไพรเป็นยาครับ
<laughs> นะครับผม ครับผมอ่ะสุดท้ายครับอยากให้คุณหมอฝากเป็นข้อคิดให้กับพี่น้องนะครับที่รับชมอยู่ครับเชิญครับ
ก็ขอ อ่าขอบคุณนะครับที่ อ่าได้มา ถ่ายทำของในส่วนของรพสตได้นำเสนอนะครับ
ครับ
ก็ขอก็มีข้อมูลสงสัยอยากสอบถามก็สามารถสอบถามสอบถามได้นะครับผม
ครับ ครับผม คุณหมอได้ครับชื่อว่าจังไดน้อ
อ่าคุณหมออลงกรณ์ครับอ่อนศรีพันธ์ครับผม
คุณหมออลงกรณ์
ครับอ่อนศรีพันธ์
อ่อนทิพันธ์นะครับก็สามารถที่จะมาโทรสอบถามข้อมูลในเบื้องต้นเนาะ
ครับผม ครับ
สำหรับผมสำหรับมื้อนี้ขอบคุณรพสตหนองม่วงหลายๆครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม